แปลง แปลงหักละ เอาใบน่ะใบอะไรใบ
เอาไปรถให้ช้างเลยครับ ไปรถให้น้อง
เอาสับปะรดมาให้น้องก่อนอ้วนเร็วๆ เอาให้พี่บัวด้วยนี่
ถอยมา
ถอยถอยค่ะถอยลูก
มาซ้ำ
ถอยถอย
ตัวไหน ไอ้ก็
น้องพลอยถอยก่อนลูก ไม่มีไม่มีอะไรให้กินโอ้ยหนอ
อืม
ไอ้ไอ้โยนอันมึงทีนึงที
อ้วน
ไอ้เสียจะผสมเนาะ
เพื่อนที่พ่อไปเอามา เดี๋ยวไม่อยู่ที่นี่ ไม่มีขวด สองขวดนี้ นี่มันอยู่ที่ขโมย
ก็ได้จัวความสะอาดรู้ละ <laughs> อยากเล่นอยากเล่นแน่ๆอยากเล่นแต่เช้าเลย สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ วันนี้เตรียมเดินทางแต่เช้านะคะเพราะว่า อ่าต้องมาเอานะคะ พาคุณพี่คุณแม่นะคะไปฉีดยานะคะเห็นบอกว่าคุณหมออลงกรณ์มาใช่ไหม วันนี้เห็นบอกว่าคุณหมออลงกรณ์จะมานะคะ เราต้องพาเด็กๆพบแพทย์พบหมอนะคะ เดือนละครั้ง <laughs> ก็เลยต้องส่งพี่บัวกับน้องพลอยไปแต่เช้าเลยวันนี้นะคะ หนูลงอ่างแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะแม่คะ ขึ้นจากอ่างหนูก็มากินต่อเอ้าไปเบียดพี่เขาทำไมล่ะนะ อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะคะที่สุรินทร์ เช้านี้อากาศอ่าเริ่มหนาวเย็น คลาดละไมไม่เอาออกละคลาดได้ไหม อาเจียงอันหนึ่งแต่คลาด หนูเล่นอย่างเดียวอาบให้ทั่วเน่พี่บัวอาบน้ำไม่เคยทั่วตัว
น้องบอกไฟขึ้นลงสาเลย แป๊บเดียวก็ออกมาแล้วก็ดูว่าได้จะอยู่แค่ไหนก็ได้แล้ว
มา น้องพลอยไปเก็บอะไรกินเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูค่ะ เดินทางไปทำงานหรือคะพี่ชายกับน้องสาวใช่ค่ะ วันนี้เอาไปแต่เช้าเนื่องด้วยนะคะ เดี๋ยว พ่อควานจะมารับนะคะ ทางนี้นะคะ ไปหาหมอนะคะ เห็นบอกว่าวันนี้คุณหมออลงกรณ์มานะคะ เลยเอาน้องนะคะ ทั้งสองไปไว้ที่ศูนย์โค้ชก่อนนะคะ
เดี๋ยวถ้าไปถึงอาการ
สวัสดีนะคะ คุณครูไทยทิพย์สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบ่อพลอยค่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ที่ยโสหนาวหรือยังคะคุณครูคะ ที่สุรินทร์อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะคะ แต่ไม่รู้อากาศกลางวันจะเป็นยังไงนะคะ คิดว่าน่าจะร้อนอยู่นะคะ ช่วงกลางวันนะคะ ช่วงเช้าๆก็ถือว่าอากาศดีอยู่นะคะ ไม่ถึงกับหนาวเย็นมากนะคะ
หนาวเย็นมาก
สวัสดี ครอบครัวน้องบ่อพลอย สวัสดีค่ะ พี่พุทธาสวัสดีค่ะ
มาพ่อเอามาอีกละ
เอาสับปะรดให้น้องอีก คุณแม่คุณยายอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวพ่อควานจะมารับอีกรอบนะคะ ต้องเอาสองสีพี่น้องอ่าไป
ไม่มี
สแตนบายรออยู่ที่ศูนย์ก่อนนะคะ
โอ้ ดูให้
อ่ะโยนให้น้องเลยโยนให้น้องเลย
พอมา
อาบน้ำแต่เช้าเลยคนสวย
ไป
<laughs> หนูจะไปทำงานค่ะ
ทุกคนไม่มีความเป็นที่ที่สุด
อืม
แล้ว
อืมอืมอืมเอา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 เดี๋ยวเจอน้องตูบ
พอดู
<laughs> ไปไหนลูกอืม
รถบุกมาแล้ว เห็นไหมนี่ ดูอ้วนๆ แล้วก็นักดูยิ่ง
ดูพี่ออมทองเขาเป็นอะไรนะพี่ออมทอง <laughs>
งอน
นางกอดอกอะไรลูก เห็นน้องจะไปทำงาน เอ้ยเนาะ
แต่เองก็จะไปเห็นน้องเหมือนกันมีอ้อมทอง
ตอนนี้รอพี่บัวนะคะ พี่บัวยังอาบน้ำอยู่ น้องเล็กของเราอาบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้างหลังนะ
อา ไปอยู่ไปอยู่ ไปอยู่ในสระก็เลยอาบใบใช่ไหม เรือพาย
ไปไป
โอ้ยพี่บัวเคี้ยวน่าอร่อยแท้ กินคือแซ่บแท้เนาะ
ร่ำรวยเอาหัวไปชนกันละมังใช่ไหม มองไม่มองอะไรเลยไปชนกันละมังปั๊บโอเค
มันหักแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ้ย ไม่อยากถามภาษาแบบนี้ คือสองขาเลยร่ำรวย
<laughs>
หูโดนบีบเลย ร่ำรวย นี่หางยาวจริงๆเรามาเรียกขึ้นนะจ๊ะ
สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องบัวพลอยนะคะ
เออเอออะไรต้องปี เดี๋ยวอีกแล้วแม่
ปกติช่วงเช้าเวลานี้คือเราอยู่ที่แปลงหญ้ากันนะคะ อ่า เมื่อวานเราได้สับปะรดมาเยอะนะคะ สงสัยวันนี้น้องจะกินสับปะรดแล้วก็พ่อควานแม่ควานก็จะไปตัดช่วงกลางวันนะคะ เพราะว่าวันนี้ต้องเอาน้องนะคะ เอาเด็กๆไปพบหมอก่อนนะคะ เดือนละครั้ง ไปรับ ยานะคะ ไปฉีดยากันนะคะ
เออเออเออ เออ เออ อูอะอะ เออ เออ แล้วขึ้นมาเลย มองเห็นใครจ้า
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่พุทธาค่ะ อืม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  ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สาธุบุญด้วยค่ะ พี่พุทธาค่ะ ขอกุศลผลบุญหนุนนำนะคะ ส่งผลย้อนคืนกลับไปนะคะ ให้พี่พุทธานะคะ เป็นหมื่นเท่าแสนเท่าล้านเท่านะคะ ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ
นึกว่าใครสุดมัน
ขอให้มีแต่
นึกว่า
ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ
มั่วมั่ว
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงค่ะ สาธุบุญด้วยนะคะ
ตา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  เดี๋ยวจะจะ
พี่เขายืนนิ่งๆนะ ตัวเองดู
ขยับไปมั่วซั่ว
ดูพี่บัวเขายืนกินหล่อๆเลย อ่ะไปะเดินทางได้แล้วปะปิดน้ำให้พ่อหน่อยปะ
มาเร็วไปจิบน้ำให้พ่อหน่อยเดี๋ยวพาไปไปจิบน้ำหน่อยทีได้ไหมก็ได้
อ่ะไปแล้วนะคะ ดูนะคะ น่าเอ็นดูมากเลย <laughs> สองสีพี่น้องนะคะ
พ่อเขาปิดเองแม่พ่อพาเขาเอง
โอเค โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย เด็กๆ โชคดีนะจ๊ะ โชคดีนะจ๊ะ นะจ๊ะ <laughs>
ขอให้โชคดีนะพลอย
นางก็จะเล่นตลอดทางนะคะ
เดินทางอยากกินตลอดทาง ตำรวจจะไปกับพี่บอกพลอยด้วยบอก
พี่เข้าไปแล้วลูก
หนูอยากไปด้วยบอกน้องบอก ลำรวย หนูอยากไปใช่ปะ อะคน สวยนี่ ตัวสวยๆนี่
ไปแล้วไปแล้วค่ะ นู่นนะคะ สองสีพี่น้องไปทำงานแล้ว เดี๋ยวพ่อควานจะ มารับนะคะ ทางนี้อีกรอบนะคะ เพื่อจะ ไปพบคุณหมอนะคะ เห็นบอกว่าวันนี้คุณหมออลงกรณ์มานะคะ
เอาไปมัดไว้กับน้องบอกพลอยก่อน น้องบอกพลอยจะได้ไล่ตีหนู
เมื่อวานให้อยู่ข้างนอกนะคะ ให้นอนอยู่ข้างนอกนะคะ พี่ออมทองกับคุณยายนะคะ ได้รีแลกซ์เพราะว่ามัดอยู่ข้างนอกโซ่เขาจะยาวกว่าอยู่ข้างในนะคะ ไม่มีฝนตกก็เลยให้เอาเอาเอาไปอยู่ข้างนอกนะคะ เมื่อวาน
เฮ้ย
โอ้ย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 มาทำอะไรเนี่ยฮะ
มาทำอะไรเชื่อแม่ฮะ อะ กลัวชอบกัดของคนอื่นไป เอ้ย กัดกันยังงงมานะครับ กัดกันอีก
อ่ะ สำหรับไลฟ์นี้นะคะ แม่จิ๋มก็ขออนุญาตปิดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขับมอเตอร์ไซค์ ตามพ่อควานนะคะ ไปรับกลับมานะคะ
กลับมาเอาเด็กๆไป กัดกันอีกแล้วบัดนี้ ขึ้นจะ
<laughs> คุณยายเดี๋ยวเข้าเข้ามาในบ้านนะคะ เดี๋ยวก็จะเอา เดี๋ยวพ่อควานก็มาก็จะเอาเข้ามาอยู่ในบ้านทั้งหมดนะคะ กลางวันจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ กลางวันนะคะ เราก็จะเอาเข้าบ้านนะคะ เมื่อวานเอาให้ไปอยู่ข้างนอกได้รีแลกซ์นะคะ เพราะว่าอากาศ อ่าฝนไม่ตกนะคะ ก็เลยให้ออกไปนอนข้างนอกบ้างนะคะ
น้องจะพูดแบบ
โอเคสำหรับไลฟ์นี้นะคะแม่จิ๋มขออนุญาตปิดไลฟ์เลยนะคะ สำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ